เคสเดียวเท่านั้นเพราะว่าต้องเสร็จก่อนเที่ยงนะคะ คนไข้จะขอ 2 เคส แต่ก็แบบไม่ได้ไม่ได้ ไม่อยากรีบจริงๆ วันนี้ผ่าตัดเคสแรกเริ่ม 9 โมงเช้าเลยค่ะ ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวขอรีบไปแต่งตัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปงานปีใหม่ประจำปีของโซเมโกะกันค่ะ พวกเราทุกคนมีความสามารถมีศักยภาพที่ยังซ่อนเร้นอยู่ข้างในอีกเยอะ แล้วก็พัฒนาในการทำงานร่วมกันของพวกเราต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ หมอมิวโซเมโกะนะคะ วันนี้ก็จะพามาชม One Day with me ค่ะ วันนี้คือตอนเช้าอะรับผ่าตัดแค่แบบเคสเดียวเท่านั้น เพราะว่าต้องเสร็จก่อนเที่ยงนะคะ คือตอนแรกอะคนไข้จะขอ 2 เคส แต่ก็แบบไม่ได้ไม่ได้ ไม่อยากรีบจริงๆ ขอแค่ 1 เคสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเสร็จจากที่คลินิกออกจากคลินิกเที่ยง เราก็จะต้องไปที่โรงแรมกัน เพราะว่าวันนี้ก็คือจะมีงานประชุมสัมมนาประจำปีของพนักงานโซเมโกะค่ะ แล้วหลังจากที่ประชุมสัมมนาแล้ว ตอนเย็นก็จะมีปาร์ตี้กันในธีมวันสำคัญ เช้านี้ก็เลยมาแต่งหน้าก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวรีบไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน มาถึงคลินิกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปผ่าตัดเลย ก็คือวันนี้ผ่าตัดเคสแรกเริ่ม 9 โมงเช้าเลยค่ะ ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวขอรีบไปแต่งตัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปงานปีใหม่ประจำปีของโซเมโกะกันค่ะ โซเมโกะ Kick Off 2024 นะคะ พนักงานของเราทุกคนก็จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็พัฒนาทั้งศักยภาพทางด้านความสามารถ แล้วก็ soft skill ต่างๆ เพื่อที่ทำให้เราสามารถดูแลลูกค้าของเราได้อย่างดีที่สุด และมีความสุขมากๆในการทำงานค่ะ มิวก็มั่นใจว่าพวกเราทุกคนมีความสามารถ มีศักยภาพที่ยังซ่อนเร้นอยู่ข้างในอีกเยอะ แล้วก็พัฒนาในการทำงานร่วมกันของพวกเราต่อไปค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะเย็นนี้เราก็จะมีปาร์ตี้กันในธีมวันสำคัญค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าจะมีวันอะไรกันบ้าง
I had to go. I had to go. I had to go.
I had to go.